สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เอ้า พี่ตุงมาตอนไหนวะ พี่ตุงมาตอนไหนวะ ว้าวว้ายว้ายว้าย โอ้ยเฮียตุงมาพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ อยู่ฟังพุ่น อ่ะ โอ้โห โอ้อาจจะย้อนแสงหน่อยเด้อ เอฟ ซี จ๋า เปิดคลิปแบบ เนี่ย จะเพิ่งขี่รถคันนี้มากับตาต้าน่ะดูที่ทางก็อู้ โอ้โห เอาเลยเอา แม่ยักษ์ฟันปีศาจได้โอกาสหาปลา จับปลาอีกแล้ว ไหน อ่า จับแล้วเหรอ ตัดแล้วดิ อ่า ใส่ละป่า แสดงว่าพี่ตุงขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้มา อ้า เนี่ย สายโหดไม่ได้แกล้งอยู่ไม่ได้จ้า อ้าว เอออ่ะ <laughs> เสร็จเสร็จรถไอ้ตุงเสร็จ เสร็จแท้แท้ เนี่ยอย่าเผลอจ้าทุกคนจ้านี่ พี่ตุงเผลอแล้วเผลอแล้วต้องใส่เฝ้าเฝ้าไทยยูทูบแท้ๆเลย เอาสิจ้า มอเตอร์ไซค์อยู่ในดงตมจ้า <laughs> ไอ้ตุง เจ้าได้เอาสลิงมาหิวออกแท้ๆ นี่
เรียบร้อย รถคันใหม่มาด้วย โอ้วันนี้รถคันใหม่มาครับ สาม ครับมันต้องได้รถคันใหม่มาด้วยรถจับเต็มๆครับ
เป่าแหลนเลยพี่น้องค่ะ ยานหัวหน้า ยานหัวหน้าจับขีดโค่นมาสาใจตัว เฮ้ยใจโหดมากแจง
น้ำแล้วครับ ครับมาดู รถตอนดูครับเพื่อนจะกิเลนตรงได้ รถใหม่เขาก็น่าจะรถ ได้รถใหม่มาใช้ด้วยวันนี้
รถใหม่ยืนอยู่ในดงตม
เข้ามายืมเข้ามา ไหนมีมีปลาไหม เร็วเร็วลองมาเลย ได้เรียบร้อยแล้ว ก็ เรา ลาวเราแยก น้ำอีกแล้ว เยอะจัดนะขอบคุณครับ ทุกคนคนใจเลยฮะรถตะตุงคนใจเลย บอกว่าลืมเข้ามา ตรงนั้นก็ต้องโป๊ะข้างหลังครับสูงหน่อยเกียร์ถนนตรงนั้นแหละ
น้ำ เสียดายนะจะเพิ่งมาไม่ทันได้ถ่ายที่หัวหน้าขุดตรงนี้น่ะ แต่ แต่มันก็สุดบูมเลยเนาะมันก็ได้ลึกอยู่ เอ้ย ป่าเย้ย เทพบุตรฟันหลอของ ของเฮียสา เฮียสาตั้งฉายาให้เทพบุตรฟันหลอ อันยังอะ ใส่อะ
ฮะ
อะไร
ไฮไลท์รถไถไง
ฮะ
เห็นไหม
เห็น ปฏิเทอ
อยากอะไร เอา เอาเลยเปรียบได้ได้เกียร์สามด้วย
รถไถตาตา มียางอะไรพ่อมาท่าเนี่ยเอา เออโอ้ย โอ้ย
ได้แล้ว
ฝุ่นไงกุ้มเลยจ้าป่าเย้ยของอีสานนี่ เก็บ ทางเฮ็ดทางให้น้องๆป่าเย้ยเย้ยเกรดทางให้เด็กๆนี่ เราทำด้วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะทุกคนเนาะ หัวหน้าอยู่นู่นนู่นในดงฝุ่นนู่นทุกคนเฮ้ย ฝุ่นฝุ่นฝุ่น เทพบุตรฟันหล่อ อ่า โอ้ยมอไซค์อยู่ในดงตมนี่กันเนาะ พี่ตุ้งเอ้ย เสร็จ เอามอไซค์คันใหม่มาอัน เปียกขี้ตมอีกแล้ว ถือหัวหน้าโจยแกล้งจนได้เลยไอ้ตุ้ง แอน แกล้งเสร็จแล้วก็ยังใจดี เปิดให้คืนเขาเขาเขาแกล้งเล่นใช่ไหม หัวหน้าจรก็บอกว่า เขาแกล้ง
อะไรทาง
อ้าวอ้าว
ตัดรถเลยบอก
ฮะ มันขุดไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ มันขุดไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ มันขุดได้ไม่ได้ล่ะ คอยดูหัวหน้าก่อนมั้ง
ก็ไม่จะเอาดินเข้าไปบ้าน
อันนู้นนะ เฝ้าไปเอาออกพี่ตุงเร็วๆ สาวก็เปิดโอกาสให้เอาออกแล้วฟ้าเอาออกเลย เดี๋ยวเขาปิดอีกเด้ เออน่ะ ปาดทำทางให้พร้อมเรียบร้อยพอได้พี่น้องค่ะเพื่อน เฮ้ย ได้ตะแคงน้อยนึงก็เอาดินี่ บีบเขาส่งสัญญาณบอกว่าได้แล้วออกได้แล้ว โอ้ โอ้ ไปแล้ว โอ้ ฮะ โอ้เขาไปจอดไว้อยู่ห้องมาละ ไปต่อแล้ว ฮ้อนแดดฮ้อนแดดฮ้อนแดดคักๆเลยพี่น้องเอ้ย อาจจะเพิ่งขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ กับภาพบรรยากาศยามแลงยามค่ำ ก็ท่านค่ำอะไรหรอกอะค่ะตอนเอ่อตอนนี้ยามเย็นกี่โมงแล้วเดี๋ยว สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีโอ้ ที่ห้าโมงแล้วตะเวนยังอยู่กลางหน้าผากอยู่พี่น้องเอ้ยฮอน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 โอเคค่ะ จบคลิปแล้วเด้อบ๊ายบายพอกันใหม่เด้อ ในคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายโชคดีเด้อค่ะสวัสดีค่ะ